ครับผมสวัสดีครับพบผม Big Diy Channel นะครับผม อ่าวันนี้ผมจะมาซ่อมนะครับบอร์ดเครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับผมเนี่ยนะผมได้พาแล้วนะครับ อาการคือคาปลาแห้งนะครับสีแห้ง การเป็น นี่นะครับ สีแห้งนะครับผม ดูยังไงสังเกตดูนะครับมันบวมนะครับผม มันจะมีน้ำออกมานะครับตรงปลายมันนะ งั้นก็ใช้เครื่องวัดก็ได้นะครับ ค่ามันจะต่ำหรือว่ามันจะไม่มีค่าเลยนะครับผม นี่นะ ไม่ไม่ขึ้นเลยนะครับผม คือมันแห้งไปหมดเลยนะครับ ตัวนั้น หมดเลย ได้ทำการซื้อมาเปลี่ยนแล้วนะครับผมอาการของเขาคือ เปิดแล้วเครื่องรวนนะครับ ติดติดดับดับติดติดดับดับ โอ้โห ก็เลยทำการแกะดูนะครับผมก็เลยเจอนะครับผมเจ้าปัญหานะครับ คือคาปลามันแห้งนะครับสีบวมอย่างนี้นะครับ นี่นะตัวใหม่นะครับผม ตัวใหม่ที่ซื้อมา จะเป็นค่าเดิมนะครับผม ยี่สิบ สองไมโครฟารัดนะครับผมแต่โวลต์เพิ่มนะครับผมเป็นสี่ร้อยโวลต์อันนี้เป็น สองร้อยห้าสิบนะครับแต่ไปซื้อมันไม่มีสองร้อยห้าสิบก็เลยเอาสี่ร้อยมาครับ ขอให้เป็นค่าเดิมนะครับผม ซื้อมาสองตัวนะครับจะทำการใส่ ครับผม แล้วก็ตรวจเช็คนะครับผมตัว R วัดดูแล้วไม่ขาดนะครับผม ใช้ได้ คือมันเกิดความร้อนนะครับผม ครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับผม ดูขั้วนะครับผม ขั้วสั้นเป็นขั้ว ลบนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับผมลบแบบนี้นะ นะครับ ใส่จะเป็นแบบนี้นะครับ บัตรกีนะครับผม โอ้โห นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวขั้วนะครับ จะมีแถบเห็นไหมครับขาวๆ แถบจะเป็นขั้วลบนะครับ ซื้อมาขนาดเท่ากันครับผม เพื่อใส่บอร์ดได้นะ อืม เสร็จนะครับผมในการซ่อม นะผม บอร์ด ฮิตาชินะครับผม ตัว เก้าจุดห้า กิโลนะครับผมตัวเนี้ย เสร็จก็จะทำการ ปิดนะครับผม แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับผม บัดกรีให้มันติดกันนะครับผม เพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ นี่นะ ก็ผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ช่อง Big Diy Channel ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้